สวัสดีครับวันนี้ผม จะมาร้องเพลงของเขียนถึงคนบนฟ้านะครับ ก็ พูดถึงเรื่องของเพลงเพลงนี้ก็ เอามาจากหนังเรื่อง ผันโคตรโคตรหรือโคตรรักเองเลย ก็จะบอกว่า ถ้าในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง มันก็คงจะเกิดขึ้นกับทุกคนครับ แต่มีใครหลายๆคนที่ เหมือนผมที่ว่า ดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึก ผิดปกติน้ำตาจะไหลออกมา ก็ไม่แปลกครับผม ก็ประสบการณ์นี้ก็ คงจะมีกันเยอะครับผม รักแรกพบรักอะไรก็แล้วแต่เลยครับ ก็ ขอให้ไปฟังกับเพลงเพลงนี้แล้วกันครับ ก็ขอกราบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมมาตลอดครับ ขอบคุณมากครับ
รู้มันเหนื่อยแค่ไหน ที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง ฟ้าทุกเช้ามันอ้างว้าง ตั้งแต่เธอจากไป ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร ดาวบนฟ้าเขามาได้ เขาจะร่วมชื่นชม ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งใด หัวใจมีแต่เธอ เพิ่งรู้ว่ากอดกันไว้ เมื่อนั้นจะใจลึกได้ ใจทั้งสองมีความฝัน คงไม่มีค่าเลย ความรักของเธอกับฉัน ที่วันนั้นมันดูแคบไป เพิ่งจะรู้มันกว้างใหญ่ เกินจะนอน ยามค่ำคืนยังยืนมอ ขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้จะพูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งใด หัวใจมีแต่เธอ คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ไม่พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งใด หัวใจมีแต่เธอ ได้ยินไหม คิดถึง เธอ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฟังไปแล้วคุณมีความรู้สึกยังไงครับผม ก็อยากจะบอกว่าถ้า มีความรู้สึกแบบ อินกับเพลงนี้ก็ โพสต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ ในหลายๆสิ่งในการกดไลค์ของ คุณแล้วก็พวกข้อความคอมเมนต์อะไรต่างๆครับผม ยังไงชอบไม่ชอบก็ขอให้คอมเมนต์กันแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ